ก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นั่นเองครับ ของเจ้า Entity สามศูนย์สาม นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องโหลด อันนี้ก็อยู่กับ Minecraft ภาค หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นั่นเองครับ อัลฟานะครับ ก็ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น add-on ของเออเจ้า MCPEมาสเตอร์ ครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดก็เดี๋ยวผมก็ผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ เริ่มมันเลยครับ นี่ครับขั้นตอนแรกเราต้องหยิบ หยิบไอไอเจ้า Spawn Wither Skeleton เนี่ยครับ โอเคครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นดาบของเจ้าเอ่อ Entity สามศูนย์สาม ครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ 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 เจ้าตัวนี้นี่เองครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ แต่มันก็ แต่มันก็อึดกว่า Skeleton Skeleton นะครับ ดูนะครับ ผมจะมาลอง Iron Golem กันครับ ปะทะกับมัน มันไม่ ดูนะ ฝับ เอาเฮ้ย ทำไม Iron Golem เป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไม Iron Golem เป็นอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย มันมากับ map แน่เลย เฮ้ย เดี๋ยวผมสร้างใหม่สิ มันอาจจะแหลกแน่เลย แป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ ฟวบ เฮ้ย แล้วถ้าเรา Snow Golem อะ ฟวบ จบจบจบ เอาเฮ้ย มันก็เหมือนเดิมครับ แต่ไอ Iron Golem เนี่ย นี่ครับ เราจะวาง ปัง ปัง นี่ครับ ฟุบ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 โอ้โห สู้กันสู้กันสนุกเลยครับ โอ้โห เอาไอ้ตัวนี้ไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ครับ มาดูกันว่าสู้กันไหวไหมวับ วับ วับ จืบ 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 ฟึบ ฟึบ โอ้โห สภาพ อือหือ เอาตอนนี้ไปนู่นอีก <laughs> ผมจะไล่ใช้ดาบมันตีนะครับ โอ้ ลองดูที่ตีหนึ่งครั้งหนึ่งสองสามตีสามครั้งถึงจะตายนะครับ ลองมาดูแกะกันมันแกะ แกะมีแปดหนึ่งอ้าวครั้งเดียวตายเลย โอเคครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ถึงยอดไลค์ เอ่อ ถึงยอดไลค์สามสิบนะครับ ผมจะทำอีกนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวผมก็จะทำเดี๋ยวผมจะใส่ intro แล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ